สวัสดีครับพวกเราพริสครับ ตอนนี้พวกเรามีข่าวดีมาบอกนะครับ คือสถาบัน Mifa เนี่ยมีการประกวด
ครับ Mifa Top Singer Competition
ใช่ครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ร้องเพลงดีเทคนิคเยี่ยมๆเนี่ยอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับผมแล้วต้องขอบอกเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยก็มีสิทธิ์ครับที่จะได้ร่วมงานกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
โอ้โห
พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับเป็นโปรดิวเซอร์แต่งเพลงแห่งแกรมมี่ซึ่งถ้าโอกาสดีๆอย่างนี้เนี่ยห้ามพลาดครับ
ใช่ครับ อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ชินชินวุฒาคุสิทธิ์นะครับผมก็สำหรับการแข่งขันนะครับ Mifa Top Singer Competition นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะฮะในการร้องเพลงนะครับผมห้ามพลาดแน่นอนครับกับ Mifa Top Singer Competition นะครับเพราะว่าพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับผมก็จะได้เป็นกรรมการด้วยนะครับก็จะได้รู้กันเลยนะครับว่า ใครจะเป็นสุดยอดนักร้องที่ได้ร่วมงานกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เขาจะทำให้คุณนะครับโอกาสอาจจะเป็นของคุณได้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องๆนักเรียนโรงเรียนดนตรี Mifa ทุกๆคนนะครับพี่เจมส์เรืองศักดิ์นะครับขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับที่มีจิตใจรักในการเปล่งพลังเสียงนะครับชอบในการร้องเพลงนะครับเชิญชวนเข้าสู่ Mifa Top Singer Competition นะครับเพียงแค่เราเป็นนักเรียน Mifa ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมการประกวดครั้งนี้นะครับเพราะว่าเราจะทำการคัดเลือกคัดเลือกคัดเลือกกันนะครับสมัครได้ที่ Mifa สาขานี้นะครับน้องๆทุกคนที่มีความสามารถแล้วเนี่ย ไม่ต้องลังเลครับตัดสินใจสมัครเข้าแข่งขันได้เลยนะครับปลายปีนี้เราจะได้เห็นว่านักร้องคนใหม่นะครับของ จี เอ็ม Grammy คือใครนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับวันนี้ก็จะมาเชิญชวนน้องๆนะครับที่มีใจรักทางด้านเสียงเพลงนะครับให้มาสมัครโครงการ Mifa Top Singer Competition นะครับโดยเงื่อนไขนะครับผู้สมัครจะต้องเป็นศิษย์ของทางสถาบันดนตรี Mifa นะครับและผู้ที่ชนะเลิศนะครับก็จะได้ทำเพลงกับพี่นะครับเราก็ยังได้ออกซิงเกิลกับทาง จี เอ็ม Grammy ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้ที่สถาบัน Mifa ทุกสาขานะครับแล้วเจอกันครับ